เรื่องย่อละครเรื่องเหนือพรหมลิขิต EP.4 ออกอากาศวันศุกร์ที่ 2 พฤษภาคม 2568 เวลา 20:20 น.ทางช่อง 3 กด 33 หลังอุบัติเหตุ เฮียไช้รับบทโดยสุเมธองอาจ ก็อาสาดูแลรัตนา ซึ่งรับบทโดยเฟรชอลิสราวงศ์ชาลี และเด็กๆ โดยการให้ย้ายไปอยู่ด้วยกัน รสริน ซึ่งรับบทโดยพริมและนิดาเตชะสิทธิ์ เข้าใจถึงความรักที่แท้จริง และยอมรับเฮียไช้ เปรียบเหมือนพ่อที่รสรินไม่เคยมี แต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเฮียไช้ ชุนรับบทโดยมาสุ จรรยางค์ดีกุล เหมือนจะตายในกองเพลิง รสรินใจสลาย โชคชะตาเล่นตลกร้ายกับรสรินอีกครั้ง รสรินต้องเข้มแข็งเพื่อดูแลแม่และทำงานไปด้วย โดยสานต่องานขายของรัตนาอย่างเต็มตัว รสรินจึงตั้งเป้าหมายที่จะสร้างธุรกิจขายเครื่องสำอาง เพราะได้สูตรครีมพอกหน้ามา ทางด้านธนากรรับบทโดยแม็ค-วีรคณิศร์ กานต์วัฒนกุล ก็โดนมาเฟียตามทวงหนี้ ธนากรจึงออกอุบายช่วยอินทุอร รับบทโดยพริมพริมาพันธุ์เจริญ ทวงคืนกรรมสิทธิ์ในที่ดิน และเงินจำนวนหนึ่งของพ่อแม่กลับคืนมาให้ได้ อินทุอรตั้งใจจะเอาเงินไปลงทุนขายครีมกับรสรินตามที่เคยวาดฝันกันไว้ แต่ธนากรกลัวอดเงินจึงทำทีจะไปจากบ้านของรสริน ความเป็นเพื่อนมาถึงจุดแตกหัก เมื่ออินทุอรหนีไปกับธนากร และยังขโมยเอาสูตรเครื่องสำอางไปอีกด้วย ติดตามชมละครเรื่องเหนือพรหมลิขิตออกอากาศในวันศุกร์ที่ 2 พฤษภาคมนี้ เวลา 20:20 น.ทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus